เชฟผู้ท้าชิง เชฟอดัมก้าวเข้าสู่ Kitchen Stadium เพื่อประชันฝีมือความล้ำเลิศในรสชาติอาหาร กับเชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรปเชฟเอียน ในโจทย์วัตถุดิบหลักหัวหมู ซึ่งเชฟทั้งสองก็สามารถรังสรรค์เมนูออกมาประชันกันได้ครบทั้ง สี่ เมนู และต่อไปนี้จะเป็นการชิมเพื่อทำการตัดสินครับ กรรมการของเราในวันนี้เชฟโอลิวิเยแคสเตลล่าอาร์เธอร์เลสโตรองเชฟปีแอร์อันเดรเฮาส์ Executive Chef at Grand Millennium สุขุมวิทคุณอนันต์โรจน์ทังสุภานิชนักเขียนเรื่องอาหาร food writer คุณชวยศรัตกุล เจ้าของร้านเทนยุแกรน คุณซอนยาคูลิงวัชรศิลป์พิธีกรนางแบบ เมนูแรกจากเชฟผู้ท้าชิง เชฟอดัมครับ
เราจะเริ่มต้น กันณบัดนี้นะครับ We start it now ครับ So you explain.
Okay, great. So our first course that we're going to serve today.
วันนี้เชฟจะเสิร์ฟนะคะ ก็จะเป็นคาเนโลนี่ที่ทำมาจากลิ้นหมูนะคะ แล้วก็ยังมีเป็น puree ที่มาจากถั่วลันเตานะคะ แล้วก็จะมีเป็นเจลลี่ของ pork ด้วย
การตกแต่งเนี่ยน่าสนใจมาก ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็รสชาติของตัวไส้ในคาเนโลนี่ก็ดี เมื่อกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อมากินกับตัวเจลลี่ ซึ่งทำมาจากน้ำสต๊อกหมูเคี่ยวเนี่ยที่ให้รสเข้มข้นขึ้น เป็นอาหารจานที่เริ่มต้นได้อร่อยมากครับ
Thank you. ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นเมนูกลิ่นหอมที่ชวนให้ลิ้มรสความอร่อย
เมนูที่สองก็จะเป็นซุปชาวเดอร์นะคะ ที่ทำมาจากหูของหมูนะคะ และด้านในก็จะมีเป็นหูหมูชุบแป้งทอดด้วยพร้อมกับเป็นโฟมที่ทำมาจากข้าวโพด แล้วก็มีเป็นป๊อปคอร์นอยู่ด้านบนค่ะ
เมนูนี้ก็ดูค่อนข้างครีเอทีฟนะครับ Presentation ออกมาดูดีนะครับ ก็แปลกดีนะครับ แต่ว่า รสชาติ flavor combination มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แล้วก็จุดเด่นของ ingredient ที่เป็นหูหมูเนี่ย ผมว่ามันยังไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ
Thank you.
เวลาชิมตั้งสามสามรายงาน ที่มีที่มีอยู่ในจาน จืดไปหน่อยครับ น่าจะมีรสชาติเยอะกว่านี้นิดหน่อยครับ
ถัดไปเป็นเมนูที่จะสัมผัสได้ถึงความอร่อยที่รวมไว้อย่างลงตัว
So I wanted to come up with a, a really sort of luxurious way to try to, to showcase the pig's head.
อันนี้เป็นเมนูที่สามนะคะ ก็จะเป็นคือเชฟอยากทำออกมาให้เป็นเมนูที่ออกค่อนข้างหรูหรานะคะ ที่มาจากหัวหมูเลยเลือกใช้ส่วนของแก้ม ข้างในจะมีโฟกาและด้านล่างจะเป็น bread pudding พร้อมกับ truffle sauce ค่ะ
เริ่มที่ presentation ของ dish นี้ก่อนเลยนะคะ presentation นี่สวยมาก รสชาติ อันนี้ซอสอร่อยมาก พอพอพอรวมกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรวมกับฟัวกรารวมกับ pig's cheek แล้วเนี่ยรสชาติเข้มข้น แล้วก็พอมารวมกับเทมปุระผักเอ่อทำให้สมกับเป็นเชฟ cosmopolitan ทีเดียว
และต่อไปเป็นเมนูที่ผสานความอร่อยนุ่มละมุนลิ้นได้อย่างล้ำเลิศ
เมนูสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเมนูของหวาน ชั้นไม่ใช่พายฟักทองนะคะชั้นด้านล่างทำมาจากเกล็ดขนมปัง ผสมกับแทนที่จะเป็นเนยนะคะ ก็จะเป็นเป็นมันไขมันของหมูค่ะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นหมูหวาน ซึ่งทำมาจากส่วนจมูกของหมู พร้อมด้วยราดกับซอสเมเปิลไซรัปนะคะ
จานนี้ผมถือว่าเชฟได้แสดงถึงบุคลิกของตัวเชฟเองลงมาในขนมจานนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เชฟเอามานำเสนอเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยไม่อร่อย แต่พอมาผสมกันแล้วเข้าปากแล้วเคี้ยวแล้วนะครับ อร่อย ถึงแม้ว่าหูหมูอาจจะเหนียวไปสักนิดหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผมผมถือว่าการที่เอาสิ่งที่เราไม่นึกว่าจะทำได้มาทำเป็นขนมได้นี่เก่งมากครับ
อันดับต่อไปเป็นเมนูจากเชฟกระทะเหล็กเชฟเอียนครับ จานแรกเป็นเมนูที่ผสานความอร่อยล้ำแบบเกินห้ามใจ
จานแรกนะครับก็จะเป็นหูทวนลมควัน ในจานมีองค์ประกอบด้วย rich finger นะครับเป็น grape ชนิดหนึ่งที่เป็นค่อนข้างที่จะยาวๆเหมือนนิ้วมือนะครับผมในสลัดก็จะมีแก้มนะครับที่เอาลงไปใน pressure cooker เหมือนกันนะครับผม
ทุกอย่างทุกอย่างที่อยู่นี้เป็นอะไรที่เข้ากันดี fennel ที่เมื่อกี้ที่ผมกินกับ orange เป็น flavor ที่อยู่ด้วยกันอร่อยอยู่แล้ว หลังจากนั้นลิ้นหมูเอ่ออูหมูที่กรอบๆก็คืออยู่ในอยู่ในจานนี้ทั้งหมด
ครับ
ซึ่งจานนี้ผมชอบมากครับ
ครับ
ครับ
อันดับต่อไปเป็นเมนูที่จะได้รับรสชาติความอร่อยแบบถึงใจ
จานสองนะครับผมใช้ส่วนที่เป็นลิ้นนะครับจานนี้เรียกว่าสาลิกาลิ้นทองนะครับผมมีซอสที่เป็น mustard seed นะครับเป็นเม็ดมัสตาร์ดโรยด้วยทรัฟเฟิลมีสีทองอยู่มี gold leaf อยู่นะครับผม
Presentation น่าสนใจมากเลยนะคะ คือดูมีหลากหลายรสมาก และหลังจากที่ชิมแล้วเนี่ยลิ้นหมูเนี่ยพิมว่ามัน base ของมันมันลิ้นหมูจืดอยู่แล้ว แต่พอมามารวมกับทุกอย่างมีทั้งหวานทั้งมีทั้งรสมัสตาร์ดมีทั้งทรัฟเฟิลอยู่ในจานเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันมันก็ได้ดึงความที่เป็นลิ้นหมู texture ของมันออกมาได้ดีมาก
ขอบคุณครับ
เมนูถัดไปเป็นเมนูรวมรสความอร่อยไว้อย่างน่าทึ่ง
จานนี้นะครับผม ตอนแรกว่าจะเรียกเป็นหมูขึ้นเขียง นะครับแต่เราเปลี่ยนใจเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลยกลายเป็น slider แทนเหมือนกับเบอร์เกอร์แต่ชิ้นเล็กนะครับผมในหลอดสีฟันในนั้นเป็น spicy หรือว่า cocktail sauce นะครับผมแล้วผมก็มี horseradish อยู่ข้างๆ enjoy ครับผม
ผมว่ารสชาติของตัวเบอร์เกอร์เนี่ยดีมากนะครับแล้วก็เชฟเอียนคิดถูกแล้วที่ใส่เนื้อเนื้อวัวเข้าไปด้วยเพราะมันทำให้เกิด texture ไม่งั้นเนี่ยมันจะมันอย่างเดียวนะครับแล้วก็ spice แล้วก็ herb ที่ใส่เข้าไปในตัวเบอร์เกอร์เนี่ยรสชาติดีผมว่าตอนนี้ถือว่าอร่อย
ขอบคุณครับ
ถัดไปเป็นเมนูที่พร้อมจะระเบิดความอร่อยแบบเต็มคำ
จานนี้เป็นหมูภูเขาไฟนะครับผมก็จะ flambé สุดท้ายด้วยเป็น Grand Marnier นะครับ แล้วก็วางไว้อยู่บนหิน pink salt นะครับผมเป็นหินสีชมพูจากฮิมาลายาครับผม
อาหารลงตัวมากครับ อร่อย Presentation น่าตื่นเต้น เพราะว่า มีการทำให้มองแต่ไกลเนี่ยเรานึกว่าเป็น pork chop อย่างที่เชฟว่า แต่พอมาใกล้แล้วเนี่ย กินยังไงมันก็ยังให้รสชาติของหมูอยู่ดี โดดเด่นมากครับ ลงตัวครับ อร่อยมากครับจานนี้
มีแค่อันหนึ่งก็คือเอ่อ pork chop หรือ pork อันนี้ก็แบบแห้งไปหน่อย แล้วก็อยู่บนหินที่เป็นเกลือ เกลือก็ออกมาอยู่แล้ว แบบเค็ม เค็มถ้าคนฝรั่งก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าฝรั่งชอบกินเค็มแบบนี้แต่คนไทยผมไม่แน่ใจก็จะชอบ แต่ที่เหลือก็แบบ โอเคครับขอบคุณครับ
และต่อไปเป็นเมนูของหวานที่ผสานรสความอร่อยไว้อย่างเต็มรูปแบบ
นะครับจานนี้ก็จะเป็นจานที่ห้านะครับผมผมทำวอฟเฟิลคล้ายๆเหมือนกับเป็น brunch นะครับเสิร์ฟตอนเช้า สายลงมาจนถึงบ่ายเลยนะครับแล้วผมทำเอะ bacon and egg ice cream นะครับผมใช้ตัวที่เป็นคางหมูนะครับผมเอาไปเจียวจนเอา น้ำมันออกให้หมดเลยนะครับให้ได้กลิ่นขึ้นมานะครับหลังจากนั้นแล้วก็เอาไปเชิญในไอศครีมแล้วผมทำ berry sauce เสิร์ฟไปด้วยครับผม enjoy ครับ
ต้องยอมรับคือไอติมกับหมูเป็นอะไรที่ ต้อง คิดหนักก่อนนะกินนั้นนะ <laughs> แต่จริงๆเข้าดีเข้าดีมากครับเวเฟอร์กับผลไม้ที่เปรี้ยวๆเอ่อขอบคุณที่ให้ผมโอกาสได้ชิมแบบอะไรที่น่าทึ่งแบบนี้ครับผม
วาฟเฟิลก็กรอบนอกนุ่มใน ไอศครีมก็รสชาติดี มีกลิ่นของมันหมูจางมานิดๆแต่ก็ไม่ได้ถึงกับทำลายรสชาติ มันทำให้ขนมจานนี้เป็นขนมที่กินแล้วไม่อยากให้หมด อยากกินต่อไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับ
ผมว่า เป็นการแข่งขันที่เร้าใจผมมาก เพราะว่าเรานึกไม่ถึงเลยนะครับว่าหัวหมูเนี่ยสามารถจะทำเป็นอาหารได้หลายอย่าง เป็นเรื่องที่น่าหนักใจของคณะกรรมการนะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ เชิญครับ
ศึกการประชันฝีมือการทำอาหารที่เชฟทั้งสองก็ต่างงัดกลเม็ดรังสรรค์เมนูสุดล้ำเลิศออกมาให้คณะกรรมการได้ชิมรสชาติความอร่อยกันอย่างถึงใจ แต่สุดยอดเมนูของเชฟท่านใดจะตอบโจทย์ได้มากกว่ากัน ติดตามช่วงหน้าครับ